ดวงจันทร์ในคืนวันเพน็ญโคจรไปในอากาศสว่างความมูดดวงดาวด้วยกำลังแห่งรัศมีเชกดังพระชินสีเมื่อทรงอุบัติในโลกรุ่งโรดกว่าสรรพสัตว์ทั้งมวล เรานั้นเป็นผู้เลิศประเสริฐที่สุดในโลกนี่คือชาติสุดท้ายพบใหม่ของเราไม่มีาขูเช มัชิมาปฏิปทาท่านทำใจหยุดนิ่งดำดิ่งสู่กลางของกลางได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิสาขภูชาเป็นวัตถุประสุตร,รสรูป,ปรินิพานวิสาขภูชา สังขารของเราไม่เที่ยงเสรื่องเส้นเป็นธรรมดาพวกเธออย่าได้ประมาทรีบหาที่พึ่งแก่ตนวิสาขาุจารเป็นวันประสูตรประสรุปริยทพวิสาขาุจาเป็นวันประส้ังมาสรงพุทธขันธ์เจ้าั Who's so...